เดือนเพ็ญแสงเย็นเห็นอลามนภาจะเมื่อดูงาม
เดี๋ยวเขาก็ไปกินข้าวมั่ง
นอกหาให้ลม
หรือเขากินแล้ววะเขาเลยไปนอน
ช่วยเบา ให้ฉันนอนชวนใจข้าคิดถึงถิ่นที่จากลาคิดถึงว่านอนหลับอยู่สบายกูตีกลองไม่คือว่ะ
ยังไม่แตก
เลไล ฉันควายตามคอ จึงไม่มัวดอกจันและช่วยบอกให้ลมช่วยหา กรีดยาง อยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอไซค์อยู่แถวกอท่อมอ ดวงใจของเขาใส่ดวงใจของเรา เราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอย่างไร คิดตรงนู้นตรงนี้คิดกันเลยไปเปิดตู้หัวใจให้ใจที่มันนะ
โอ้ย
บอกเลย
วาเดี๋ยวมาโดนด่าอีกสัส วันนี้เหมือนจะอารมณ์ดีไว้
เพลงอะไรต่อ